หวัดดีจ้ะวาล
สวัสดีจ้าวาลีี
นี่ไงฉันบอกแล้วว่าวาลีต้องอยู่ที่นี่เห็นไหมล่ะ
ตั้งแต่เรียนจบมาไม่เจอพวกแกเลย เป็นไงบ้างสบายดีไหม
แหมก็ต้องสบายดีสิจ๊ะถ้าไม่สบายเนี่ยจะมาได้ไงอะ
แล้วนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวของเธอเหรอ ฉันนึกว่าป่าช้าเงียบเงียบ
พอดีว่าร้านใกล้จะปิดแล้ว คนเลยไม่ค่อยมี มีอะไรสงสัยอีกไหม
ก็ถ้าพี่บอกว่าร้านใกล้จะปิดไม่มีคนอะแล้วพี่ไม่ใช่คนเหรอคะ
พี่ไปซื้อแคบหมูก่อนแล้วกัน ขืนอยู่นานกว่านี้เดี๋ยวมีคนตาย
อุตส่าห์ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมา คิดไงมาขายก๋วยเตี๋ยวอะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก วาลีแค่เห็นพ่อทำคนเดียวเลยมาช่วยพ่อ ว่าแต่พวกเธอมีธุระอะไรหรือเปล่า
ก็ยายเพนนะสิเขากำลังจะแต่งงานอะวันนี้ก็เลยแวะมาแจกการ์ดวาลีน่ะ
แล้วแฟนเพนเป็นใครเหรอ เพื่อนที่มหาลัยหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ คนนี้เขาเป็นคนขายของธรรมดาคนหนึ่งเอง
แหมธรรมดาที่ไหนกันล่ะรายได้เนี่ยวันละตั้งหลายหมื่นแน่
อย่าอิจฉาฉันเลย คุณครูพละแฟนเธออะกล้ามนี่บึ้มมาก ว่าแต่เธอมีแฟนหรือยังอะวาลี
โอ้ยคนอย่างวาลีเนี่ยจะไปหาแฟนจากไหนวันๆเนี่ยก็อยู่แต่หน้าหม้อก๋วยเตี๋ยวถ้าจะมีแฟนเนี่ยต้องมีแฟนเป็นลูกชิ้นปลาลูกชิ้นไก่เส้นเล็กเส้นใหญ่แล้วมั้ง
เดี๋ยวฉันทำอะไรให้กินดีกว่า
<laughs> ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
กินปากจะได้ไม่ว่าง นั่ง
พี่ฟ้า
มีอะไรเหรอวาลี
ช่วยอะไรวาลีหน่อยสิ
ช่วยอะไรเหรอ
ช่วยเป็นแฟนวาลีหน่อย
ฮะ
โอ้ยกล้ามแน่นมากเลยอะใครอะวาลีไม่คิดจะแนะนำให้เพื่อนรู้จักหน่อยหรอ
นี่พี่สายฟ้าจ้ะ
แล้วเป็น
พี่ก็บอกเขาไปสิว่าพี่เป็นอะไร
เป็นนักมวยครับ
เป็นนักมวย
อ่ะพี่สายฟ้าเหงื่อเต็มเลย เดี๋ยววาลีเช็ดให้
โอ้ย
รู้นะว่าวาลีเล่นละครอยู่ แต่รู้สึกดีชะมัดเลย
ใจมัน spark เพราะเธอถูกสเปค
ตัวอาจจะเล็กแต่ว่ามาฉันใหญ่
อย่างอื่นก็เล็ก
เฮ้ย แล้วหนักหัวใครวะ
ไม่ทำไม